เธอนั้นเจอคนใหม่ ฉันก็พลอยดีใจ ผ่านไปฉันยอมอดสู้ ที่แล้วมา ฉันผิดเต็มประตู ความดีที่เธอมีอยู่ ฉันเป็นผู้ทำลายเธอ ไม่คิดติดใจเห็นเธอไปดี รู้ว่าเธอเต็มที่ กล้ำกลืนฝืนทนเสมอ ฉันสิคน ไม่คำนึงใจเธอ ทำตัวแหลกเหลวจริงเออ เกินใจที่เธอจะทน คนเลว ได้แค่เพียงสบตา ไม่มีสิทธิ์ไขว่คว้า กลับมาเหมือนดังแต่ต้น กว่าจะรู้ทำแล้วก็สายเกินทน อยากทำความดีแก้ตน แต่เธอก็ไปไกลตา หมดหวังได้เธอนั้นคืนมาก่อน ฉันเหมือนคนตาบอด มองเธอไม่มีราคา เพชรหลุดมือ คิดจะไขว้มือขวา มองเห็นเขาควงต่อหน้า ยืนเช็ดน้ำตาตัวเอง
โอเคนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นชุดนี้กันนะครับ คันนี้เป็นโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ sub bass เป็น สิบสอง เอ พี Audio นะครับ เสียงกลางเป็นของแบรนด์ Taurus นะครับ คู่หน้าขนาด แปด นิ้ว คู่หลังขนาด หกจุดห้า นิ้ว Power Amp นะครับ เป็นของแบรนด์ Audio Cord Pre แบรนด์ Audio Cord นะครับ บวกกับงานติดตั้งคุณภาพของทาง Ks Sound ชลบุรี นะครับ งานติดตั้งที่มีคุณภาพนะครับ ทำให้เสียง มีความ ไพเราะนะครับ แล้วก็ได้เรื่องของพลังเสียง ที่มันนะครับ เร้าใจมากๆนะครับ เบาะนั้นยังคงใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ล็อกทุกอย่างได้คงเดิม Power Amp นั้นเวลาประกอบเบาะไปแล้ว ก็อยู่ใต้เบาะหมดเลยนะครับ ไม่ยื่นออกมา ให้ต้องเหยียบสายนะครับ งานติดตั้งก็ เน้นในเรื่องของรถที่มีความ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงใดๆ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็จองคิวกันได้เลยนะครับสำหรับรถสี่ประตูต้อง Ks Sound ชลบุรีเท่านั้น เราติดตั้งเยอะที่สุดในไทยนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับ เพื่อมุ่งหวังเรื่องของงานติดตั้งที่มีคุณภาพสูงนะครับ ในงบประมาณที่เท่ากัน แต่ Ks Sound ชลบุรีจะได้เสียงที่ดีกว่านะครับ ฉะนั้นนะครับ ไม่อยากลองผิดลองถูกนะครับ ก็ให้เราดูแลดีกว่าครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ